สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูดองดอกแคนา ดองดอกแคนาที่ดองเสร็จและรับประทานได้เลย มีความอร่อยแบบสุดๆ บอกเลยว่ารับประทานกับน้ำพริกต่างๆได้หมด และวันนี้รับประทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ แอดมินก็ตำน้ำพริกกะปิรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดอกแคนาเริ่มฤดูกาลนี้มาแล้วนะคะ ปีหนึ่งดอกแคนาจะออกดอกทั้งหมดปีหนึ่งออกดอก สามถึงสี่ เดือนค่ะ ทีนี้ก็จะออกดอกแคนาเนี่ยจะบานตอนกลางคืนแล้วก็จะร่วงลงมาในตอนเช้า และดอกแคนาเป็นดอกแคนาที่กินได้นะคะ รับประทานได้แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก วันนี้แอดมินก็เลยจะมาดองมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือวิธีการเอาเกสรออกจากดอกแคนาค่ะ มาดูกันค่ะวิธีการที่จะเอาเกสรดอกแคนาเนี่ยมีความขมอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบความขมก็คือทานพวกเพกาได้ทานสะเดาได้นะคะ เพราะฉะนั้นทานดอกแคนาได้สบายๆแน่เลย วิธีการที่จะช่วยทำให้ดอกแคนาหายขมหรือว่าความขมลดน้อยลงไปก็คือเอาเกสรออกมาค่ะ วิธีการก็ทำแบบแอดมินเลยค่ะ ต่อไปให้นำไปล้างน้ำก่อนหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นให้เตรียมเป็นเกลือ ใช้เกลือประมาณหนึ่งทัพพีโรยลงไปค่ะ ต่อไปให้ใช้มือขยำเบาๆนะคะ ขยำไปจนกว่า ดอกแคนาเนี่ยจะคายน้ำออกมา คายน้ำก็คือเป็นน้ำขมแล้วก็น้ำขื่นนะคะ กลิ่นของเขาจะหายไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำของดอกแคนาออกมาค่ะ ตอนนี้ที่หมู่บ้านของแอดมินก็ร่วงลงมาเยอะมากเลยนะคะ พอเดินออกไปดูเยอะมาก แอดมินก็เลยเก็บมาทำเมนูต่างๆมาฝากทุกคนค่ะ นี่ก็คือน้ำออกมาจากดอกแคนาความขื่นความขมออกมานะคะ ก็จะออกมาเยอะประมาณนี้เลย แอดมินก็จะบีบน้ำออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้หายเค็มค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกประมาณหนึ่งปั้นค่ะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็พยายามคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกว่ามะขามเปียกจะละลายแล้วให้เข้ากันไปกับดอกแคนาค่ะ ก็จะเป็นวิธีการเดียวกับการทำผักบุ้ง ผักบุ้งนาดองค่ะ วิธีการเดียวกันเลย แต่อันนี้จะใช้เป็นดอกแคนานะ คลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ สังเกตว่ามะขามเปียกละลายเข้ากันไปกับดอกแคนาให้หมดเลยนะ แอดมินก็ลองทำดูและจับเวลาดูก็ประมาณห้านาทีค่ะ ใครที่ชอบรับประทานดอกแคนาหรือว่าที่บ้านมีดอกแคนาหรือว่าที่หมู่บ้านหรือว่าปลูกไว้นะคะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรลองทำเป็นเมนูนี้เลยอร่อยมาก ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดองดอกแคนา จากนั้นก็จัดเสิร์ฟค่ะ เอมินก็จะรับประทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำดองดอกแคนา ดองเสร็จแล้วได้กินเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ